เมาอ่ะ เมาอ่ะ เมาอ่ะมาปั่นไฟ
เฮ้ย เฮ้ย เหมือนมันอยู่แถวๆนี้เลย
ใจเย็นแหมไม่มาเลยขนาดนั้นหรอก เฮ้ยเฮียกับเลยขีด ตัวอะไรอ่ะ คุณโทษ
มันมาแน่เลย
มาต้องมา
โอ้
มามามา
เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอนี้โอนี้โอนี้อย่าให้มันฟันนะเดี๋ยวบริจาคเลือด ไปกับใครวะน่ะ ไม่มีรูนใช่ไหม
มามามันมา
ไล่ใคร
ไล่เรา
แย่ละ ไล่ถูกคนแล้วนะ
เหี้ยเอ้ย
แอนวิ่งกลับมาได้ไหม วิ่งไหนก็ได้ถ้าคิดว่าตัวเองรอด
ยังไงอะ
มีไฟฉายไม่ได้ใช้จะได้ใช้ไม่ได้ไฟฉาย เฮ้ยพระเจ้าเบส
ต้องหลุดแล้วจังหวะนี้ต้องหลุดแล้ว ต้องหลุด หลุดไม่จะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
เลิศ โอ้ไม่ทัน
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหโอ้โหมาดิมาดิ มาไปไหนวะ
อ้าว
เขาไม่ไปอ่ะ กลับไปนะ ช่วยทันปะ
เล่นเล่นมันตึม
เอาบอลโลมามันอ่ะ
เอามา
เออ ดี
โดน โดน
เรียบร้อยอู้ ผ่านอยู่ผ่านอยู่ แย่ละ
โดนนะ
ใครลากมาเนี่ย เอากูแน่ถ้าเห็นกูอะ หลอกไฟวะหลอกไฟใครอะ
โอ้
แล้วหลอกได้นะ ก็ไม่ถึงวะหันกลาง เฮ้ย เพื่อนอยู่ไหนครับเนี่ย
ปั่นอยู่ครับพี่แอนปะ
ตรงไหนอะ
ใช่ใช่
ตรงข้างๆเนินอ่ะ
อุ้ยทำไมปอกกำบังอะ โลหิตกังวานเหรอ
ช่วยได้ปะโอ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่
ไม่ไม่เพิ่ง
เออใกล้ๆเลยพี่
นี่
ทีเดียวล้มนะ
ไปไปไปทางอยู่คนเดียวอ่ะ
กูนั่นแหละ
มันไปมันไปแล้วมันไปแล้ว
มาว่ะเอาวิ่งกลับไปแล้ว
น่าจะโดนน่าจะโดนโมลีนะดูทรง
เอามีโมลี่เหรอ ฮะ
มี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 
แย่ละถ้ามีแย่
มีเต็มเต็ม
แอนอย่าตายแล้วกัน ถ้าไม่โลหิตกังวานนะ เฮียก็ไม่รู้โลหิตกังวาน ไม่รู้เลยเฟิร์สคืออะไร โลหิตกังวานกับอะไรวะ ดูไม่ทันเวนี้ น่าจะน่าจะมีบาร์บีคิวนะ
แย่
ถ้าเดินมาถูกทางอะ มารถเคนหน่อยรถเคน
สวย
เห็นอยู่ไหนนะ
รถเคน เดี๋ยวให้ปั่นไฟ
ไม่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 
ไม่มีไม้ งานเดียวโอเคแอนฮิวหน่อย วิ่งวิ่งก็ได้อ๋อมันจะปิ้นเหรอ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวฮิวไปฮิวไป
แย่แล้ว
เฮ้ยลากมาเหรอ
มันมา มันมา มันมา
ไอ้ตั้ง
ใจเย็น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 โอ้โหไม่ฮิวไม่เสร็จล่ะเขาไม่ได้ไล่
เอา เอาใช่เหรอ
เออเขาไล่พีมอยู่
อ๋อก็กลัว้
โอ โมลิโมลิโมลิหรือไม่ก็แขวนสองครั้งโมลิแต่ไง
ปั่นปั่นปั่น ต่อหน้าต่อตา ไปเสร็จเลยไปเสร็จเลย
มันมาอยู่แถวๆนี้เลยว่ะ
ก็อยู่ด้านหลังแอนอะ
ก็ยัด ยัดแทงหลังนะ
ไปละ ไปละเจ้าไปละเจ้ามาแน่
สวย
อ้าว
แทงหลังสุดยัดทุกอย่าง
เขาเขาวิ่งไปไหนเขาวิ่งไปหาแอนวะแย่ละ
เชี่ยแล้ว
สาม
แอนจะโดนโมเรียน่ะ หาชื่อเครื่อง เอ้า อะไรวะ อยู่รถเทรน อ้าวเฮือ
ลูกโมลิเขียวหรือโมลิแดง
อุ้ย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 
ปั่นเลยพี่
ปั่นด่วนเลย
อยู่ไหนอะ
อยู่กับโม่อยู่กับโม่
ปั่นยาวๆ
ก็มา
ไม่เล่นไม้ต้องแผ่นเลยนะแต่แม่ทันที น่าโดนแล้วนะ ไม่มีไม้ เอ้า
ไปดิ อะไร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 ไม่ได้โดนไม่ได้โดน
รอดอยู่รอดละรอดละ พับเลยพับเลยไปก็ได้
ครับ
เอ๊ะทำไมมัน นานแปลงร่างนานแบบผิดปกติ
หลุดแล้วนะอ้าวไปเอาคนอื่นมาแอนมาบ้านเล็กหน่อยบ้านฟ้า แอนอยู่ไหนอะ
อ้าว
ปั่นไปก็ได้
อยู่ อยู่เครื่องตรงทางออก
เพื่อนไล่มาบ้านเล็ก อย่าเห็นรอยเท้าคุณนะมึง เรียบร้อยเพื่อนแตกขอผสมพยาบาลขอผสมพยาบาล เปิดมาได้ที่ถอนฮุบไปแต่
เพื่อนมีอันเบรกนะเพื่อนมีอันเบรกอันเบรกไอ้ลูกเองอ่ะกับแทงหลักมันก็ตายยากแล้วก็ฮุก
โคตรเหี้ย ฮะ ไอ้เหี้ยที่ที่ถอนฮุบไปสัตว์ ไอ้เนี่ยนะที่ตรงประตูเครื่องตรงประตู
ใช่ใช่เครื่องอยู่ตรงประตู ปะ
อ๋อไม่ใช่ฮุกอ๋อหลุดฮุกอ๋อตกใจหมด
มันจะมาไหมวะ
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย
เพื่อนวนบ้านฟ้าอยู่น่าจะพับแล้วล่ะ
ฮิวฮิวเลยฮิวเลย
โอ้ย
ตายโอ้โหห่วงไม้
เหลือเครื่องเดียวเองมีอะดรีนาลีนเนี่ยประเด็นอะ
สุด ห่วงไม้สุดเลยคนนี้
แอน
ปั่นต้องปั่นแล้วต้องปั่นแล้วจังหวะนี้อ่ะ
แอนปั่นปั่นปั่นไปเก้าเก้านะ ปั่นไปเก้าเก้าให้มันได้เก้าเก้าพอมาบอกให้ปั่นปุ๊บปั่นเลยรอหน้าเครื่องเลย
อ่ะ
ปั่นปุ๊บก็เปิดประตูเลยข้างหลังอะ มองมีอะดรีนาลีนอยู่ รอตายยาวนึง
ปั่นให้ได้เก้าเก้าโอเคโอเค
อืม เฝ้าเหรอ เดินมามีบาร์บีคิวแน่เลย มาหนึ่งมาหนึ่ง เจ็บไหมครับเนี่ย ไปเพื่อนไปเพื่อนขอรถทาม
เอาเลยป่ะ
ไม่กดตายยากทำไมไอ้ควาย
เอาเลยไหม
เอ้ยอุ้ย เอาเร็วเร็วเลยเอาไม่ทันละเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
เอา
ปั่นไว้เก้าเก้าอ่ะ
เก้าเก้าอยู่เนี่ย
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
ลงไปกลางว่า
เข้าไปนะเข้าไปนะเข้าไปนะระวังประตู
ไป
อย่าอยู่ตรงประตู
ไปประตูเลยดีกว่าไม่ได้ไปกลับ
มาเอาวะ
ใช่เข้ามาเพื่อนต้องมาช่วยแล้ว
เพื่อกำลังไป
เพื่อนต้องมาช่วยไม่งั้นกูตายเพื่อน
กลับมาปะน่ะ
กลับเปล่าวะไม่กลับน่าได้แอนต่อ อันนี้ลีนจะทำงานเปล่าวะถ้าโดนแขวน โอเค
แดง
อ้าวเหี้ยเหี้ย
แอนโดนโมลีแล้ว
ไม่ได้โดนนะไม่รู้มีมูลี่แดงเปล่าอ๋อมูลี่แดงมูลี่แดง
โมลีโมลีโมลี
เฮ้ยไอ้เหี้ยฆ่ากูเลย
เลยออกเลยออกเลย
ประตู ประตูอยู่นู่นด้วยเดี๋ยวจะอ้อมไป อ้อมไปประตูนู้นแอนเปิดไว้ประตูตรงนั้นนะ
กำลังเปิด ประมาณได้ประมาณยี่สิบสามสิบแล้วมั้ง
เขาไปประตูนู้นนะบอกนะพิมพ์
อยู่กับแถวเพื่อนไอ้ข้างไป
อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
เพื่อนหน้าแตกละถ้าโดนถ้าเพื่อนล้ม
ไม่พับไม้แหละ
พับต้องพับ
เอาเอา
เอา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 ไอ้เหี้ยเพื่อนเดินกลับ
อะไรนะ
เอาชิบหายแล้ว
ถ้า เอาอะไรก็ได้
อืมต้องออกถ้าเพื่อนแตก
จังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับ
เดี๋ยว
<chuckles>
เพื่อนทำอะไรครับเพื่อนทำอะไรครับ เพื่อนทำอะไรครับ เพื่อนทำอะไรครับ
คุณน่าจะแตกว่ะ
ตายแล้ว ตาย ตายแล้ว
เรียบร้อย
มีเรื่องนี้ด้วยโดนมอลิลอย
โอเค ไปละ <laughs> ไปละ งั้นไปละ ฆาตกรไม่เท่าไหร่นะ โอนี้โอนี้ยังเล่นไม่ค่อยเป็น แต่ฟันนะเล่นได้อยู่ เล่นที่อะไรโหสมเส โหชื่อเครื่องตัวตลกอะไรวะน่ะแทบบูชา
เออ